คราวนี้เรามาดูในส่วนของ New Authen ตัวใหม่นะคะซึ่งหลายๆแห่งอาจจะยังไม่ได้เคยใช้นะคะคราวนี้เรามาเรียนรู้โดยละเอียดกันว่าในตัวโปรแกรม New Authen เนี่ยจะเราจะสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างในตัวโปรแกรมนะคะ ในตัวของ New Authen ก็จะมีในเรื่องของการขอ Authen Code ย้อนหลังได้นะคะโดยในวันที่เขาคนไข้มารับบริการเนี่ย หน่วยบริการสามารถที่จะถ่ายรูปคนไข้ เข้าในตัวเว็บไซต์ไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็บันทึกร่างหรือ save draft นะคะเพื่อค่อยที่จะมาเลือกบริการกิจกรรมในภายหลังนะคะคนไข้หนึ่งคนสามารถ ตรวจ เอ ที เค ได้นะคะแล้วก็ทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันเดียวกันได้นะคะรวมถึงจะสามารถเข้า ซี ไอ หรือ เอช ไอ เป็นกิจกรรมในในวันนั้นๆได้นะคะก็อาจจะมีหลายๆกิจกรรมในหนึ่งวันนะคะเราก็ขอ Authen Code เพียงครั้งเดียวได้เลยนะคะหรือรวมถึงกรณีที่เรา save draft นะคะบันทึกร่างไว้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมาแก้ไข ภายหลังนะคะหรือเราจะทำการยกเลิกรายการก็ได้นะคะซึ่งในตัวระบบจะมีให้เราแนบไฟล์เพื่อ แนบไฟล์รูปภาพนะคะเพื่อยืนยันตัวตนหรือการถ่ายรูปก็ได้นะคะคราวนี้มันก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการค้นหาข้อมูล Authen Code ตามประเภทบริการในตัวหน้าเว็บไซต์ด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะออกรายงาน ใน ส่วนของ Authen Code จากทุกๆช่องทางผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ คราวนี้ช่องทางที่เราจะเข้าตัว New Authen ตัวใหม่ตัวนี้นะคะเราสามารถเข้าลิงก์ที่เว็บไซต์ได้เลย authen service dot n s o dot go dot th slash authen code นะคะเพื่อมาสู่หน้านี้แล้วนะคะเราสามารถใช้ username password ที่เป็นตัวเลข สิบถึงสิบสาม หลักนะคะก็อาจจะใช้ร่วมกับโปรแกรมที่เราใช้อยู่ในฝั่งสปสชนะคะเช่นโปรแกรม eClaim โปรแกรม ซี พี พี โปรแกรม Seamless นะคะหรือ โอ พี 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 หรือประเมินขึ้นทะเบียนนะคะตรงนั้นเนี่ยเราสามารถเอา username เหล่านั้นเนี่ยมาเข้าตัว New Authen ตัวนี้ได้เลยนะคะหรือหากท่านใดที่ยังไม่มี username password ในส่วนนี้นะคะสามารถแจ้งมาที่สปสชเขตได้นะคะเพื่อเปิดสิทธิ์ใช้งานให้ท่านนะคะเมื่อเราเข้าตัวระบบได้เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูฝั่งซ้ายมือก็จะมีอยู่ประมาณสี่เมนูใหญ่ๆนะคะเรามาดูเมนูที่หนึ่งกันก่อนนะคะตรวจสอบและยืนยันการเข้ารับบริการนะคะอันนี้ฟังก์ชันจะมีสองส่วนก็คือในเรื่องของการยืนยันตัวตนด้วยสมาร์ทการ์ดนะคะการยืนยันตัวตนด้วยสมาร์ทการ์ดตรงนี้ระบบก็จะหา ดู driver ของเครื่องอ่าน นะคะอ่าแล้วก็ หน่วยบริการก็จะต้องมีการติดตั้งโปรแกรม eForm Agent ก่อนนะคะเพื่อที่ตัวระบบจะสามารถอ่านในส่วนของข้อมูลจากบัตรประชาชนได้นะคะเมื่อเราใส่ เมื่อเราเสียบบัตรประชาชนของคนไข้เรียบร้อยแล้วเรากดปุ่มตรวจสอบข้อมูลจากสมาร์ทการ์ดนะคะข้อมูลของคนไข้ก็จะมาปรากฏอยู่ด้านล่างให้นะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกดึงมาจากชิปของตัวบัตรประชาชนนะคะอ่าหรือรูปแบบที่สองนะคะเป็นการยืนยัน ตัวตนด้วยการกรอกข้อมูล สิบสาม หลักบัตรประชาชนนะคะแล้วกดปุ่มค้นหา นะคะเราก็จะเห็น ว่าตัวระบบเนี่ยถ้าเราเป็นการใส่จาก สิบสาม หลักนะคะตัวระบบจะให้เราถ่ายรูปนะคะหรืออัปโหลดรูปภาพนะคะเพื่อ ยืนยันตัวตนนะคะประชาชนก็เอาบัตรประชาชนมาเคียงข้างใบหน้านะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะหรือจะเป็นการเลือกรูปภาพจาก เครื่องคอมพิวเตอร์ของ หน่วยบริการก็ได้นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะเมื่อมีการ เมื่อมีการแนบไฟล์ไปแล้วนะคะ เมื่อมีการแนบไฟล์ไปแล้วนะคะเราก็มาดูในส่วนของการเข้ารับบริการนะคะเราสามารถใส่เบอร์มือถืออ่าอันนี้ใส่เฉพาะตัวเลขได้เลยนะคะถ้ามีมากกว่าหนึ่งเบอร์ก็ใส่ด้านหลังได้นะคะส่วนวันที่รับบริการก็จะเป็นวันปัจจุบันให้นะคะเวลาก็ตามที่คนไข้มารับบริการจริงนะคะส่วนประเภทการเข้ารับบริการตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ที่คนไข้มารับบริการเนี่ยเขามาตรวจในส่วนของกิจกรรมใดบ้างนะคะหรือถ้าหน่วยบริการอาอาจจะต้องการขอ save draft บันทึกร่างไว้ก่อนก็ได้นะคะการบันทึกร่างนี้จะเก็บข้อมูลไว้ในระบบ เจ็ด วันนะคะถ้าภายใน เจ็ด วันแล้วหน่วยบริการไม่เข้าไปบันทึกหรือยืนยันส่งนะคะข้อมูลจะถูกลบออกจากระบบทันทีนะคะเพราะฉะนั้นการ save draft ที่เก็บไว้ในตัวระบบเนี่ย หน่วยบริการอาจจะต้องมาเลือกกิจกรรมในภายหลังได้นะคะเพราะว่าคนไข้หนึ่งคนสามารถเลือกกิจกรรมบริการได้หลายหลายรายการในหนึ่งวันนะคะ อ่าคราวนี้เรามาดูว่าถ้าสมมุติว่าเรา save draft ไว้นะคะเราก็จะสามารถมาค้นหาในภายหลังได้ในส่วนของเมนูค้นหาแก้ไขข้อมูลการรับบริการนะคะใส่สิบสามหลักใส่วันที่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกสถานะใดนะคะกดค้นหาปุ๊บก็จะเห็นสถานะของข้อมูลของคนไข้นะคะกรณีที่มีการยืนยันแล้วสถานะการบันทึกข้อมูลก็จะเห็นในส่วนของด้านล่างให้นะคะหรือกรณีที่เรา save draft ไว้เมื่อกี้นะคะสถานะจะเป็นการรอยืนยันนะคะตรงนี้ก็จะมีปุ่มสองปุ่มให้เราเห็นด้านหลังนะคะปุ่มแก้ไข อ่ากับปุ่มลบข้อมูลนะคะตรงนี้ถ้าเรากดปุ่มแก้ไขปุ๊บตัวระบบก็จะให้เราเลือกบริการนะคะอ่าจากนั้นเราก็กดบันทึกยืนยันการส่งข้อมูลนะคะ อ่ะคราวนี้ไปเมนูที่สามนะคะ เมนูที่สามจะเป็นการค้นประวัติการขอ Authen Code ของคนไข้แต่ละคนนะคะ โดยเราใส่ สิบสาม หลักเข้าไป กดปุ่มค้นหานะคะ ข้อมูลก็จะปรากฏรายละเอียดมาให้นะคะ หน่วยบริการก็จะเห็นว่าคนไข้หนึ่งคน เขาเคยขอ Authen Code ที่หน่วยบริการใดบ้างนะคะ กิจกรรมอะไรบ้างเมื่อวันที่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แสดงให้หน่วยบริการเห็นนะคะ ส่วนที่สี่นะคะ เมนูซ้ายมือรายงานนะคะ ในตัวของรายงานตรงนี้เราสามารถเลือก วันที่เริ่มต้นรับบริการถึงวันที่สิ้นสุดได้นะคะ หรือเลือกประเภทการกิจกรรมเข้ารับบริการแต่ละตัวได้นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มค้นหานะคะ ข้อมูลในระบบที่มีการขอ Authen Code จากทุกช่องทางเนี่ย ก็จะเอามารวมไว้ที่ New Authen ตัวนี้นะคะ หน่วยบริการเองก็จะสามารถดาวน์โหลดรายงานอ ออกไปทำต่อได้ในระบบนะคะอาอาจจะไปเชื่อมกับข้อมูลของระบบของโรงพยาบาลก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อ่า อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะคะ New Authen นะคะ ตัวใหม่ที่เปิดใช้งานสดๆร้อนๆนะคะ คราวนี้ ตัวที่สองนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวที่สองตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างชุดข้อมูลนะคะสำหรับการขอ บริการยืนยันและพิสูจน์ตัวตนในส่วนของ เอ พี ไอ Dataset นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ ออกมาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของโครงสร้างชุดข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องให้ทาง ไอ ที โรงพยาบาลนะคะไปศึกษานะคะ แล้วก็ทำโครงสร้างชุดข้อมูล จาก Hospital System ของโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งในส่วนของแฟ้มโครงสร้างชุดข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก แฟ้มนะคะ แต่ละแฟ้มก็จะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการขอ Authen Code นะคะ ที่ฝั่งสปสชจะเก็บข้อมูลในเรื่องของการพิสูจน์ตัวตนนะคะะแต่ละแฟ้มก็จะมีข้อมูลที่กำหนด field นะคะ แล้วก็ เงื่อนไขต่างๆนะคะ ว่าอันไหนที่จำเป็นต้องใช้หรืออันไหนที่เป็น option เสริมที่อาจจะต้องมีข้อมูลหรือไม่มีข้อมูลก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้สปสชก็อาจจะมีการแจ้งไปยังหน่วยบริการให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของแฟ้มข้อมูลโครงสร้างในส่วนของ Authen Code ตรงนี้นะคะ